ณ ที่แห่งนี้ด้วยศรัทธาในวันนี้ลูกมาน้อมรับพลังบารมีเสริมพลังความเป็นมงคลบูชาครูด้วยศรัทธาขอบารมีให้ แล้วก็การที่ได้เห็นอาจารย์แม่ มีอาการอย่างไรบ้าง
ถ้าสั่นมันก็ตื้นตันใจเหมือนจะร้องไห้
จะร้องไห้ข้างในติดตามมานานตั้งแต่ประมาณปี57หรอ
ใช่
ตั้งแต่ที่อาจารย์แม่มาอยู่ที่นี่ปะหรือว่าที่ตลาด
ใช่ค่ะเพิ่งมา น่าจะตรงนี้ใช่
ที่นี่ใช่ไหมที่นี่ก็น่าจะ58ก็ ติดตามตลอดมาแล้วก็ดูคลิปตลอดมา
ดูคลิปแม่เคยโทรหาหนูหนูบอกว่าหนูอยากมา
เคยคุยกันทางออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็ได้สนทนากันมาแล้ว
ใช่ นาน
และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาสักที ที่จะต้องมาวันนี้รู้สึกยังไงว่าทำไมต้องมา
เหมือนจะติดข้างในเขาอยากเหมือนทางข้างในเหมือนความรู้สึกหนูอะเขา
ถึงเวลาแล้ว
บอกว่าต้องมาหาพระแม่ถึงจะเปิดทุกอย่างถึงจะปลดล็อกทุกอย่าง แต่ทุกครั้งใช่ใช่แต่ทุกครั้งอยากจะมาแต่ว่ามันเหมือนมาไม่ได้มันติดพอจะมามันติดมันมีเหตุไม่ให้มาตลอด
ข้างในบอกอย่างนี้ใช่ไหม มีเหตุ อ๋อ
เราเลยบอกว่ามันน่าจะยังไม่ถึงวาระหรือเปล่า
<laughs> ตรงเนี้ยใช่
มันมีอะไรหรือเปล่าเลย
หลายๆคนน่ะบางทีบางคนมาหาอาจารย์แม่มาหาพระมารดาเนี่ย มาถึงชลบุรีแล้วนะแต่หาไม่เจอวนหาตั้งหลายรอบก็ไม่เจอเพราะว่าไม่ได้นัดล่วงหน้าบางคนนะ เยอะเลยล่ะที่แบบมาแล้วไม่เจอแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดติดตามจริงๆอ่ะ Google พามาถูกเนาะไม่ยากเนาะ อันนี้ลูกก็มาไม่ยากเลยเนาะ ขนาดแบบว่าเราแบบไม่เคยมาครั้งแรกก็ไม่ยากเลยใช่ปะ ถ้าเราตั้งใจใช่ไหม
ใช่
แล้วก็นัดหมายกันเวลาจะได้ไม่คลาดเคลื่อนแล้วก็มีเวลาให้กันการนัดหมายเนี่ยอาจารย์แม่ก็จะต้องตรงเวลาว่าเวลานี้คนนี้เวลานี้คนนี้จะไม่ต้องมา มารอนานแล้วแบบว่าทำให้มีความกดดันทั้งสองฝ่ายแล้วก็หลายๆคนด้วยเข้าใจปะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีความตั้งใจแล้วก็สวมชุดขาวกินเจมังสวิรัติใช่ไหมด้วยความตั้งใจ ตรงนี้อาจารย์แม่บอกตลอดว่าจะไม่ได้มีค่าครูใดๆแต่ถ้าเกิดลูกมีหัวใจถวายคือนำพวงมาลัยผลไม้หรือถวายปัจจัยทำนุบำรุงค่าน้ำค่าไฟหรือว่า เป็นกุศลที่เราทำด้วยใจตรงนี้มันก็เป็นบุญไงมันเป็นกุศลที่ออกมาจากจิตเราอันนี้อนุโมทนาด้วยนะที่แบบว่ามีความตั้งใจจริงโดยที่แบบ มีความพร้อมอะ
อืม
พร้อมกายพร้อมใจแล้วก็พร้อมจิต ตรงเนี้ย
ใช่ใช่เพราะทุกครั้งจะมามันก็
มันจะมีพลัง
พอจะมาก็มีปัญหาเรื่องทรัพย์เรื่องอะไรมาไม่ได้คือมันไม่พร้อมอะไรก็ไม่พร้อม
อ่า อ่า นะ
แต่วันนี้หนูตั้งใจว่าจะมาตั้งใจเลยค่ะว่าจะมาแล้วทีนี้ เมื่อวานเนี้ยมันก็มามีเหตุแบบต้องเสียทรัพย์ไป4,000บอก ทำไมต้องทดสอบมันหนักขนาดนี้
อ่าเออ
เออ
มีเหตุว่าเราจะแบบหวั่นไหวไหม
ใช่จะมา ได้หรือไม่ได้เราจะแบบพร้อมไหมเราจะแบบ
อ่า
ยืนหยัดที่จะมาไหมประมาณนี้ความ
ใช่ลูกเข้าใจหรือยังเพราะบางทีบางครั้งอะคนอะ มาร มันมีมารนะ คำว่ามารเนี่ยมันคืออุปสรรค
ค่ะ
มารน่ะมันมีทั้งภายนอกทั้งภายใน แต่ภายนอกที่มากระทบกระแทกใจเราอะทดสอบใจเราเหมือนที่ลูกรู้อะ ถ้าเราผ่านเราสอบผ่านอะแล้วเรามาได้ มารก็คือเหมือนเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งที่ทำมาขวางให้เราแบบไม่ทำความดีอะหรือว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอะก็จะมาขัดขวางไม่ให้เราดีอะลูกนึกออกปะแต่สมมติว่าถ้าลูกมาตรงเนี้ยมาหาพระมารดา แล้วลูกสามารถปลดล็อกในจิตของลูกที่ครูองค์ไหนบอกที่ลูกบอกว่าพระแม่องค์ไหนที่ลูกเวลานั่งสมาธิก็จะบอกว่าต้องมาที่พระมารดานะเพื่อที่จะได้มาปลดล็อกแล้วก็จะคลายปมให้เราได้ถูกปะ พอถ้าเกิดลูกจะมีกุญแจไขได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีเจ้ากรรมนายเวรมาแบบ มาปัดนะให้ลูกเขวไขว้เขวได้ ตรงเนี้ยต้อง เป็นบทพิสูจน์ตัวเราพิสูจน์ใจเราว่าการที่เรา ศรัทธาเนี่ยมันมีความเรียกว่ามั่นคงเสถียรแค่ไหน ถ้าเราไม่มั่นคงไม่เสถียรนะ เขวทุกรายแล้วก็ทำให้ ใจเราอะไหวหวั่น ก็ไม่มั่นคงและสุดท้ายแล้วเราก็ไปต่อยาก เนาะ จิตเราก็จะมีความลุ่มหลง วนกระวนกระวายหรือว่าอะไรเงี้ยก็กลายเป็นคนที่ไม่มี
ใช่
สัจจะ
ใช่
และทำอะไรก็ไม่สำเร็จลูกเข้าใจยัง
ใช่เข้าใจ
นะ วันนี้ก็สาธุนะกลับมา สาธุ คิดถึงองค์นายคิดถึง องค์นายคิดถึง โอมบะเกชราบะยะสรายะสรยะ ตรงเนี้ย ดูดิร้องไห้ร้องไห้ไปด้วยขนลุกไปด้วย นะขนลุกไปด้วยตรงเนี้ยเป็นความที่ทุกคนแต่ละคนสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะ อาจจะสัมผัสได้ไม่เหมือนกันตรงเนี้ยเราไม่ได้บ้าเราไม่ได้ขาดสติแต่ข้างในเราเป็นพลังที่ทำให้เรารู้ว่า จุดประกายที่อยู่ในตัวเราพลังอะพลังบารมีขององค์พระแม่ที่อยู่ในตัวเราอะ ที่ร้องไห้แล้วกอดพระมารดากอดอาจารย์แม่แล้วร้องไห้นะเพราะว่าคิดถึง แล้วก็ดีใจที่ได้มา สัมผัสแล้วก็รับรู้แล้วก็เจอกันสักที มันเป็นอะไรที่รู้ได้ข้างในนะลูกนะ ร้องไห้ไม่ได้เสียใจเนาะ
ไม่รู้สึก
เป็นยังไงอาการ ปิติสุข ดีใจข้างในใช่ไหม แล้วก็แบบ มีความสุขอะเหมือนคิดถึง
แต่แบบ ได้เจอสักที
ใช่ไหมลูก นะดูดิน้ำตาไหล น้ำตาไหลเลย นะสาธุนะลูก มา